ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเส้นขนานและมุมภายในกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาจูมารู้จักเส้นขนานในชีวิตประจำวันกันก่อนเลย เส้นขนานในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย ก็คือสิ่งที่เราเรียนทุกวันเนี่ยก็คือหนังสือค่ะ หนังสือก็จะมีขอบของหนังสือเนี่ยที่เป็นเส้นขนานกัน ขนานกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่บ้านเราเนี่ยก็มีเส้นขนานนะคะทุกคน แล้วก็กล่องกล่องอะไรเอ่ย กล่องที่เราสั่งพัสดุสั่งของออนไลน์มาส่งนี่แหละค่ะ ก็จะมีเส้นขนานกันเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แล้วก็ที่สังเกตได้ชัดๆเลยก็คือรางรถไฟนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีสองฝั่ง เส้นตรงสองเส้นเนี้ยจะขนานกันไปเรื่อยๆจนสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันดีกว่า เรามาดูภาพนี้กันนะคะ เขากำหนดให้เส้นตรงสองเส้นเนี้ยมันขนานกัน แล้วก็มีเส้นตรง เอ บี เนี่ยเป็นเส้นตัดนะคะ จะเห็นว่ามุมหนึ่งกับมุมสองแล้วก็มุมสามกับมุมสี่เนี่ยเป็นมุมภายในนะคะ เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง สองเส้นที่ขนานกันตรงนี้เนาะ แล้วก็มุมห้ากับมุมหกมุมเจ็ดมุมแปดเป็นมุมภายนอกนะคะ อ่าส่วนมุมหนึ่งกับมุมสามเนี่ยก็จะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ แล้วก็มุมสองกับมุมสี่ก็เช่นกันค่ะ อ่ามาทบทวนมุมตรงกันนะคะ เราจำได้ไหมเอ่ยว่ามุมตรงเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ มุมตรงเนี่ยมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราจะเห็นว่ามุมหนึ่งกับมุมสองเนี่ยรวมกันจะมีขนาดเท่ากับมุมตรงพอดีเลย แสดงว่ามุมหนึ่งบวกมุมสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมสามบวกมุมสี่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมห้าบวกมุมหกเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็มุมเจ็ดกับมุมแปดเนี่ยบวกกันก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่อง การขนานกันของเส้นตรง จะหมดนิยามนะคะ บทนิยามของเส้นตรงที่ขนานกันก็คือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันนะคะ จำไว้ดีๆเลยนะ แล้วก็มาพิจารณารูปแรกกันนะคะ เราจะเห็นว่า เขาให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ้าว ดังนั้นเส้นตรง ซี ดี ก็ขนานกับเส้นตรง เอ บี เหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนก็คือ ขีดสองขีดแบบนี้เนาะ แล้วก็การเขียน รูปเส้นตรงที่ขนานกันนะคะ เราจะใช้ พวกลูกศรที่มีลักษณะเหมือนกันแสดงเส้นที่ขนานกันอ่ะจากรูปเราจะเห็นว่า เอ บี เนี่ย มีสัญลักษณ์เหมือนกับ ซี ดี แสดงว่ามันขนานกัน แล้วก็ บี ซี มีสัญลักษณ์เหมือนกับ ดี อี แสดงว่ามันก็ขนานกันเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็เป็น ระยะห่างระหว่างเส้นขนานกันนะคะ เรามาดูถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยเส้นตรงสองเส้นนี้มันไม่ขนานกันนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าระยะห่างเนี่ยมันไม่เท่ากัน อ่าระยะห่างคืออะไร ระยะห่างก็คือ จุดลากจากจุดหนึ่งบนเส้นหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกจุดหนึ่งบนเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นระยะห่าง ถ้าเราลากไม่ตั้งฉากปุ๊บมันไม่ใช่ระยะห่างนะคะ อ่าเรามาดูเส้นขนานกันบ้างค่ะ จะเห็นว่า เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยขนานกัน อ้าว ระยะห่างเท่ากันพอดีเลย แล้วก็ลากมันตั้งฉากตรงตามเงื่อนไขด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูสมบัติของเส้นขนานนะคะ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อ ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อ่ามุมไหนบ้างเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ก็คือมุมสองกับมุมสี่นะคะ แสดงว่ามันรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันเนาะ แล้วก็มุมหนึ่งกับมุมสามก็รวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่าเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นตรงเส้นนี้ก็ขนานกันเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดข้อนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ่ะเขาให้เราพิสูจน์นี่แหละว่ามันขนานกันหรือเปล่า มันเขายังไม่ได้บอกเลยว่ามันขนานกันไหม เขาถามหาเหตุผลด้วยว่าเพราะเหตุใด เรามาดูกันนะคะ เราจะเห็นว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง ก็คือ มุม บี เอ็กซ์ วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศา แล้วก็มุม ดี วาย เอ็กซ์ เท่ากับ ห้าสิบหก องศา อ่า มุมทั้งสองมุมนี้เป็นมุมภายในทั้งหมดเลย แล้วก็อยู่บนข้างเดียวกันด้วย ตรงกับ สมบัติข้อที่แล้วเลยว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มีเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัด มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ยจะรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่า ถ้าสองมุมนี้รวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เส้นตรงสองเส้นนี้ก็จะขนานกัน เรามาพิจารณากันนะคะ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บวก ห้าสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แสดงว่าเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยขนานกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปทบทวนบทเรียนกันเยอะๆนะคะ จะได้เก่งขึ้น สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ